มาดูปริมาณน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นกำแพงกั้นน้ำตรงท่าเรือราชินีนะครับ ที่เห็นข้างหน้านู้นพระปรางวัดอรุณนะครับแนวกำแพงกั้นน้ำนะครับนี่ครับช่วงนี้น้ำเหนือยังไม่มานะครับน้ำเหนือยังมาไม่ถึงนะครับดูครับ แนวกำแพงกั้นน้ำ ยังรับน้ำได้อยู่นะครับ ตลอดแนวจากตรงนี้จะเป็น ท่าเรือราชินีนะครับตรงนี้ข้างบน ตลอดแนวไปเนี่ยก็จะมี คันกั้นน้ำกำแพงกั้นน้ำตลอดนะครับ จากนี้เรื่อยไปก็ไปทางโน้นก็ ไปทางวัดโพนะครับท่าเตียนวัดโพ ช่วงนี้น้ำลงนะครับน้ำลงแล้ว ถ้าน้ำขึ้นมาก็น่าจะอยู่ ประมาณเนี้ยดำขอบดำๆเนี่ยขอบดำๆแล้วก็จะ ด้านบนนี้ก็จะมี พื้นที่รับน้ำนะครับแนวที่เหลือนะครับ ระดับกำแพงที่รับน้ำ ถามว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพไหมก็ดูแนวกำแพงแบบนี้ก็ ยังถือว่าสบายใจนะครับ แต่จะท่วมหรือไม่ท่วมก็ต้องดูช่วงที่น้ำเหนือลงมานะครับ น้ำเหนือลงมาแล้วก็ปริมาณน้ำ ฝนที่จะตกลงมาแล้วก็ น้ำทะเลหนุนนะครับ ให้ชมกันชัดๆครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็มีฝนลงมา ตรงนี้จะเป็น โรงเรียนราชินีนะครับตรงนี้ นี่เป็นกำแพงตลอด ยังรับน้ำได้สบายๆนะครับ อัปเดตกันให้ชมล่าสุดนะครับสถานการณ์น้ำในกรุงเทพมหานคร แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ น้ำยัง ไม่แดงเท่าไหร่นะครับน้ำเหนือยังไม่มา ก็ สนใจก็ กด เข้ามาชมได้นะครับจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆทุกวันนะครับ สลับกัน คลิปสั้นมั่งยาวบ้างนะครับ